ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สวนนะคะ มาเก็บมะระนะคะ ก็นี่ค่ะข้างหลังนะคะ เป็นต้นมะระนะคะกำลังแตกยอดงามๆเลยนะคะ ยอดมะระงามๆนะคะ งามตะมุตะมิ อันนี้ลูกค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บลูกนะคะ ใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นขน เวลามันเป็นขนปุ๊บเราก็จะคันนะคะ ยอดก็งามงามตอนแรกนึกว่าจะไม่ออกยอดแล้วนะคะ เพราะว่ามันหนาวแล้ว แต่ก็ยังนี่ค่ะยังออกดีค่ะ ยอดยังได้กินนะคะ ก็ต้องรีบๆ ส่วนลูกนี่มันหนาวแล้วมันไม่โตแล้วนะคะ ก็ทยอยเก็บ นี่ค่ะ ลูกนะคะกำลังใหญ่ๆอวบๆนะคะ นี่จ้ะ สดๆเลยจ้า มีอีกไหมแถวนี้ มันน่าจะมีนะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ ข้างในก็มี 4 ลูก นี่ค่ะทุกคน ใหญ่คักโพด นี่ค่ะ 4 ลูก สวย ใหญ่มาก ใหญ่มากอันนี้ นี่จ้ามะระมันมืดแล้วนะคะ ก็พอแค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ